สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับหนุ่ยก็จะมาทำบ่อเต่าเพิ่มอีก1บ่อเล็กๆนะครับ เพราะว่าเต่าอยู่ด้วยกัน4ตัวตอนนี้เริ่มอึดอัดแล้วนะครับ เพราะว่าเต่าเริ่มโตแล้วนะ ก็เลยจะมาแยกระหว่างเต่าญี่ปุ่นกับเต่าจีนนะครับ หรือว่าเต่าลีฟนั่นเอง แต่พ่อค้าเขาเรียกเต่าแม็กนะ เต่าพันธุ์นี้ เอาละครับ เดี๋ยวหนุ่ยก็จะมาจัดที่นะ หนุ่ยเลี้ยง outdoor ก็จะแบบทำง่ายๆนะ ทำที่ให้มีบกให้มันขึ้นมา แล้วก็มีน้ำแยกเป็นชัดเจนนะครับ เท่านั้นเอง แต่ระดับน้ำเนี่ยอย่าให้สูงเกินไปนะครับ ก็อย่าให้น้อยเกินไปด้วย ให้พอดีพอดีนะครับ เพราะถ้าสูงเกินไปเนี่ย เขาก็จะออกได้นะครับ หรือหนูบ้านก็จะลงมากินได้ กินเต่าเราหัวขาดได้นะครับ ไม่ว่าเต่าน้ำเต่าบกเราต้องระวังหนูบ้านให้ดีนะครับ ตัวอันตรายเลย ก็จะประมาณนี้ หนูบ้านก็ไม่กล้าลงมาแล้วครับ เพราะมันกลัวจมน้ำนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำกันนะครับ น้ำที่ใช้เนี่ยก็เอาน้ำประปาใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้สักประมาณ 1-2 วันก็ได้ให้คลอรีนหาย ถ้าอยู่ข้างนอกแบบนี้เปิดฝาแบบนี้ คลอรีนจะหายเร็วนะครับ นี่ก็จะใส่น้ำให้ถึงพอดีกับหินที่เอาไว้ให้เขาเป็นบก แล้วเดี๋ยวเราจะใช้แนวตรงเนี้ยเอามาไปเจาะรูระบายน้ำออกนะครับ เผื่อฝนตกน้ำก็จะได้ไม่ท่วมบ่อเต่าเรา เดี๋ยวจะเอาไว้เต่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเอาเต่าญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่นะ เดี๋ยวเติมน้ำให้เต็มเลย เอาละครับ ตอนนี้น้ำคลอรีนเราก็ไม่มีแล้วนะครับ คลอรีนในน้ำเราก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาต้นไม้น้ำใส่เข้าไปนะครับ สร้างบรรยากาศนิดนึง แต่ยังไม่ได้เจาะรูนะ ตรงฝั่งด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวจะเจาะรูระบายน้ำ นี่สาหร่ายหางกระรอกสุดโปรด เราก็จะใส่ทั้งอาหารที่เป็นพืชและสัตว์ลงไปให้เขาด้วย เพราะว่าการใส่ปลากัดลงไปเนี่ยเป็นปลาเหยื่อนะครับ ที่เขาเอาไว้ให้อาหารปลาตัวใหญ่เนี่ย ก็จะได้กินลูกน้ำด้วยนะครับ เผื่อมียุงมาวางไข่ ในบ่อเต่าเราก็จะได้ไม่มีลูกน้ำนะ เดี๋ยวมียุงลายก็จะแบบเป็นเรื่องราวใหญ่โตอีกถ้ามียุงลาย นี่เจ้าตัวเล็ก นี่คือบลอสซัมนะ ตัวเริ่มค่อยๆโตขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ อยู่ธรรมชาติอะเต่าจะโตเร็วนะครับ บอกเลย ถ้าเอาไว้ในบ้านก็ต้องใช้ไฟนะ หลอดไฟ UVA UVB นะครับ แต่ถ้าอยู่แบบนี้ไม่ต้องใช้เลย นี่เจ้าบัตเตอร์คัพ คิดถึงเจ้าบับเบิ้ลตัวจังเลยอะ ถ้าอยู่คงจะตัวใหญ่ครึ่งหินอันนี้แล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไร น้องหนีไปแล้ว เป็นความผิดที่แบบเราไม่ได้เจาะรูระบายนะ เดี๋ยวนี่ก็จะมาใส่ปลานะครับลงไป เนี่ยเดี๋ยวอีกวันก็จะเปลี่ยนน้ำละ นี่เต่าก็เริ่มโตกันแล้วมันก็ต้องแบบขยับขยายนะครับ ถ้าทำแบบบ่อใหญ่ไม่ได้หนูก็ต้องแยกเป็น2อันเล็กๆอย่างนี้นะ แล้วก็อาหารสุดโปรดอีกอย่างหนึ่งนี่เลยปลาเหยื่อ ยังไงปลาเหล่านี้ก็จะเป็นปลาที่เป็นอาหารของปลาใหญ่หรือว่าสัตว์น้ำพวกนี้อยู่แล้ว ก็เป็นอาหารนะครับตามปกติ ตามร้านขายปลามีขายนะ เดี๋ยวแบ่งให้2บ่อเท่าๆกัน อันนี้ก็จะเทให้เจ้าบัตเตอร์คัพกับบอสซัมนะ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ตรงมุม ทีนี้ก็สบายตัวแล้ว จะได้ไม่ต้องไปเบียดกันอยู่บ่อนั้นนะ บ่อนั้นเจอฝนตกไปน้ำดำยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อ2วันก่อนเองนะครับทุกคน ฝนตกวันเดียวเรียบร้อยเลย ค่อยเปลี่ยนใหม่ นี่นะครับก็จะมีบกให้ขึ้นมาอาบแดดได้ด้วยมาพักผ่อนได้นะ เผื่ออยากให้ผิวแห้งๆ แล้วก็มีน้ำให้ว่ายมีอาหารครบทุกอย่างเลย แค่นี้เต่าก็จะโตเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะครับ ตอนแรกก็เลี้ยงในบ้านก็ไม่คิดนะว่าจะแบบพอมาเลี้ยงนอกบ้านแล้วเต่าจะมีสุขภาพที่ดีขนาดนี้ ถึงสถานที่ที่เลี้ยงจะไม่ได้สวยมากแต่แบบหรือไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มีอาหารให้เขาครบนะครับ สารอาหารเลยทั้งเนื้อสัตว์ มีปลาที่มีทั้งโปรตีนและแคลเซียมในตัวไปเลยเขาก็กินได้ แล้วก็มีพืชให้เขากินเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับ เต่าก็จะกินเนื้อสัตว์ 90% เลยตอนเด็กๆนะ แล้วก็กินพืชที่เป็นพืชน้ำแบบนี้ 10% แบบนี้แหละครับ เต่าก็จะโตเร็วดี มีทั้งแดดธรรมชาติ แดดธรรมชาติยังไงก็ดีที่สุดนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย